สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะจะขออนุญาตมารีวิวนะคะ เลื่อนสมศักดิ์นะคะ เป็นล็อกเก็ตนะ อันนี้เป็นรายการจองนะคะจำนวนการจัดสร้างก็คือ เป็น2แบบนะเขาจะมีแบบเนื้อเงินด้วยนะ แต่ว่าทรายไม่มีนะคะทรายเอามาแค่2แบบนี้นะคะ เอามาเก็บไว้นะคะจำนวนการจัดสร้างก็คือ 2,000 เหรียญนะคะล็อกเก็ต เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะ อันนี้เป็นรายการจองนะคะ ใส่กล่องมาให้แบบนี้นะราคาค่อนข้างสูงนะคะพระออกแล้ว อันนี้คือเอามาเก็บนะ แต่ก็อยากเอามารีวิวนะคะ ใครที่อยากได้หรือว่าสนใจทักหาทรายได้นะคะ แต่ว่าอันนี้ทรายจะเก็บเองนะ มันทรายจะมียอดของพี่สาวอยู่นะคะ แต่ว่าไม่รู้ตอนนี้เหลือไหมนะ ไม่มีเก็บปลายทางนะคะสำหรับล็อกเก็ตรุ่นนี้นะคะ 3,800 บาท ขอคนรับราคานี้ได้นะ นี่นะคะ จัดสร้างทั้งหมด 2,000 เหรียญนะคะ black rhodium 2,000 3K 2,000 อันนี้เป็น black rhodium นะคะ ฉากหลังเป็นแบบนี้นะ สวยงามนะคะ ด้านในมวลสารแน่นหนักนะคะ หนัก อันนี้ทรายเอามาเก็บไว้เองนะคะ ใส่เอา black มา1นะคะ แล้วก็ เปิดยาก 3K 1นะคะ นี่นะ นี่นะคะ ราคาจองตอนพระไม่ออกก็ 3,500 แล้วนะคะ ราคานี้ใส่ถือว่าคุ้มนะ อันนี้พี่เขารวมส่งให้เลยนะคะ รวมส่งให้เลยนะ ก็คือถ้าใครสนใจนะคะ ใครอยากได้ใครที่ถามหานะ เป็นแบบเต็มองค์กับครึ่งองค์นะคะ เต็มองค์จะเป็น 3K นะ เป็น 3K นะคะ นี่นะ เลือกเลขไม่ได้นะคะ เพราะว่าพระไม่ได้อยู่ที่ทรายนะ พี่สาวส่งให้นะคะ บอกไว้ก่อนนะ เพราะว่ามีคนเคยถามทรายอยู่เหมือนกันเนาะ นี่ถ้าใครอยากได้ก็ทักมานะคะ 3,800 บาทรวมส่งค่ะ นี่อันนี้แบ็คโรเดียมเป็นแบบพิมพ์ครึ่งองค์นะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ สวยมากนะคะ เลื่อนสมณศักดิ์นะ นี่นะคะ สวยงามนะคะ พี่ป๋องสุพรรณนะคะ เป็นผู้ ดูแลงานการจัดสร้างนะคะ ถวายหลวงปู่นะ 2,000 เหรียญนะคะ ถือว่าไม่เยอะเนาะจำนวนการจัดสร้างนะคะ น่าเก็บ นะคะ น่าเก็บ นี่ อ่ะนะคะ ตามนี้เลยนะคะล็อกเก็ตเลื่อนสมณศักดิ์นะคะ มีพร้อมส่งนะคะ แต่ก็ต้องดูก่อนว่าเหลือเท่าไหร่นะ ไม่ใช่ยอดของทรายนะคะทรายก็เลยไม่สามารถเก็บปลายทางได้นะคะ จะให้พี่สาวเป็นผู้ส่งนะคะ ถ้าใครอยากได้นะคะ ก็สามารถทักมาหาทรายได้ ทักมาได้เลยนะ นี่นะคะจัดสร้างแบบละ 2,000 นะคะสำหรับรุ่นนี้เลื่อนสมณศักดิ์หลวงปู่พัฒน์นะคะ สวยงามแน่นอนนะคะสายก็ฝากรุ่นนี้ไปด้วยนะคะสำหรับล็อกเก็ตเลื่อนสมณศักดิ์ขอบคุณค่ะ